สวัสดีค่ะ ครูหนิงแม่มดแห่งออนไลน์ค่ะ วันนี้ครูหนิงมีสินค้าที่ออกใหม่ในเดือนเมษายนนี้มาแนะนำสำหรับคนที่อยากจะขายของออนไลน์ และไม่รู้อยากนะคะจะขายอะไร วันนี้นะคะเรามีวิธีการสอนขายให้คุณขายได้แบบประสิทธิภาพสูงและสามารถที่จะทั้งโพสต์นะคะใน Facebook ใน Timeline ใน YouTube หรือว่าโพสต์ใน Lazada Shopee และสำหรับคนที่อยากจะไลฟ์เหมือนกันนะคะ ใครอยากจะเรียนไลฟ์กับครูกับโค้ชฟรีๆ คุณเปิดบิลสินค้า สาม ตัวนี้เลยค่ะ เปิดบิลสินค้ากาแฟโกโก้มอคคาโน่สามตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นพระเอกนางเอกของแบรนด์นะคะ เราให้เป็นใบเบิกทางของการเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ที่มีครูมีโค้ชเข้ามาสอนและดูแลประกบ ปั้นจนคุณเก่งนะคะ ปั้นให้สวยรวยคามือนะคะ ใช้เคล็ดลับของนะคะบริษัทแม่มดออนไลน์ที่สร้างนะคะธุรกิจเกือบ สองร้อย ล้านในระยะเวลาไม่ถึง สอง ปี โดยที่พวกเรานะคะไม่ได้จ้างดาราไม่ได้จ้างเน็ตไอดอลพวกเราเรียนรู้และพัฒนาบุคลากรกันเอง ใครอยากเป็นคนที่สำเร็จเร็วในธุรกิจออนไลน์ไม่ต้องเสียค่าเรียนออนไลน์เลยนะคะ สอนให้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไลฟ์ การทำวิดีโอ การตัดต่อวิดีโอ การสร้างเพจ การยิง ad การทำวิดีโอ production การสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ลง YouTube นะคะ แล้วก็การขายของออนไลน์ เรามีความรู้แบบพรีเมียมที่คุณต้องไปจ่ายค่าคอร์สแพงๆ แถมให้สำหรับคนที่สนใจทักแม่มดออนไลน์ที่ดูที่แชร์วิดีโอนี้ไปนะคะ แล้วก็เปิดบิลสินค้า สาม กล่องนี้เข้ามาเรียนเจอกับครูหนิงตัวเป็นๆได้เลยนะคะ